เอ๊ะยังไง ดาวโอเกะอวดโมเมนต์น่ารัก แกงส้มช็อตแรกเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานกันมากๆสำหรับดาวโอเกะณัฐภัสสรและแกงส้มธนทัศน์ที่ก่อนหน้านี้ได้พาดาวไปปรึกษาคุณหมอเรื่องการฝากไข่ อีกทั้งยังคอยดูแลเรื่องกระบวนการฝากไข่ คอยผสมยาและฉีดยาบำรุงให้กับแฟนสาวอีกต่างหากล่าสุดดาวได้เก็บภาพความน่ารักของแฟนหนุ่มมาให้แฟนๆได้ชมกัน โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าวัยรุ่นตอนปลายเริ่มเข้ากระบวนการฝากไข่แล้วค่ะ และนี่คือเข็มแรก ใช้เวลานานแค่ไหน ลองทายกันดูค่ะ ขอบคุณ @สยามเฟอร์ทิลิตี้ที่ดูแลดาวอย่างดี คอย train คุณแกงส้มอย่างดีมากๆเลยนะคะท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามลุ้นแทนของพี่ทำเองให้มันจบที่พี่ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่อยากทำเลยจริงๆ จบคอร์สฝากไข่ต่อด้วยสั่งวิกให้แกงส้ม น่ารักกำลังจะแสดงความยินดีเลยแม่ เกือบเข้าใจผิดแล้ว น่ารักจนต้องยิ้มตาม